เมื่ออยู่ต่างประเทศแต่ไม่สามารถที่ทำพาสปอร์ตใหม่ได้ เหตุผลเพราะว่าถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด หรือกลายเป็นบุคคลล้มละลาย หากเจอสถานการณ์แบบนี้ สามารถที่จะแก้ไขได้หรือไม่ต้องทำอย่างไรบ้าง ใช้ระยะเวลาในการแก้ไขปัญหานี้นานแค่ไหน รวมถึงเป็นคำถามที่หลาย ๆ ท่านกังวลที่เจอปัญหานี้ก็คือ สามารถที่จะกลับไปอยู่ในประเทศนั้น ๆ ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ ในคลิปนี้ก็จะมีคำตอบเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าคลิปก่อนที่ฝนได้พูดถึงในเรื่องของเมื่อถูกหมายจับในคดีล้มละลายจะแก้ไขยังไง ก็ปรากฏว่ามีคนไทยในต่างแดนเนี่ยก็ติดต่อมารวมถึงแจ้งว่าปัจจุบันนี้พาสปอร์ตกำลังจะหมดอายุ เมื่อไปขอทำพาสปอร์ตที่ต่างประเทศเนี่ยปรากฏว่าไม่สามารถทำได้ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลมาก็คือที่ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าปัจจุบันกลายเป็นบุคคลล้มละลายแล้ว และ ถูกออกหมายจับเลยด้วย ดังนั้น ถ้าจะทำพาสปอร์ตเพื่อที่จะขอวีซ่าอยู่ต่อได้นั้นเนี่ยจะต้องดำเนินการแก้ไขในคดีล้มละลายก่อน สิ่งที่เป็นกังวลก็คือว่า ต้องกลับมาเมืองไทยเพื่อที่จะมาขออนุญาตหรือว่าไม่ให้การสอบสวนนั้นสามารถที่จะเดินทางกลับไปยังต่างประเทศได้หรือไม่ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ สามารถที่จะแก้ไขได้ ดังนั้นคลิปนี้ฝนจึงอยากที่จะลำดับเหตุการณ์วิธีการในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอน มันไม่ได้มีวิธีการที่ยุ่งยากมากเลยนะคะ ท่านสามารถที่จะดำเนินการได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นหากคนไทยในต่างแดนเจอปัญหานี้ อันดับแรกตั้งสติ และเรื่องนี้แก้ไขได้ รวมถึงท่านยังสามารถขออนุญาตกลับไปอยู่ในประเทศนั้นๆ หรือประเทศอื่นก็ได้นะคะ ถ้าท่านไม่หลบหนี เพราะถ้าท่านหลบหนีแล้วถูกจับส่งตัวมาในการที่ท่านจะขออนุญาตเดินทางไปในประเทศอื่นๆนั้น จะมีความยุ่งยาก ซึ่งไม่ใช่ยุ่งยากเฉพาะตัวท่านเองเท่านั้น ส่งผลกระทบถึงประวัติของคนไทยด้วยนะคะ ดังนั้นในคลิปนี้จึงอยากที่จะแบ่งปันวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ไม่ต้องตกกระจายค่ะ ครั้งแรกถ้าท่านทราบว่าเฮ้ยเกิดปัญหาเรื่องนี้ ท่านทราบเรื่องนี้ที่กระทรวงการต่างประเทศ เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะทำพาสปอร์ตเล่มใหม่ได้ ท่านถามเจ้าหน้าที่เลยนะคะว่าที่ท่านทำไม่ได้นั้นเป็นเพราะว่าท่านถูกเหตุผลระงับด้วยคดีล้มละลายหมายเลขคดีแดงอะไร พอท่านทราบในเรื่องของหมายเลขคดีแดงแล้ว หลังจากนั้นท่านนำข้อมูลมาต่อมาที่กรมบังคับคดีเพื่อที่จะให้ทราบว่าคดีของท่านนั้นอยู่ในความรับผิดชอบของกองล้มละลายไหน เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ท่านใดเป็นผู้รับผิดชอบ เมื่อท่านทราบแล้วท่านก็พูดคุยหารือแนวทางในการแก้ไขกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ได้เลยค่ะ ดังนั้นวิธีการที่ในการแก้ไขคือท่านต้องกลับมาเมืองไทยเพื่อ 1. ดำเนินการให้การสอบสวนต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ 2. ขออนุญาตเดินทางไปต่างประเทศ และขออนุญาตทำพาสปอร์ตฉบับใหม่ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าเอกสารของท่านครบถ้วนเนี่ยท่านสามารถที่จะให้การสอบสวนและขออนุญาตแล้วเสร็จภายใน 1 วัน นะคะถ้าครบถ้วนเนี่ยไหนๆก็กลับมาเมืองไทยแล้วก็จะเผื่อเวลาไว้สัก 2-3 วันหรือสัก 1 สัปดาห์ก็ได้ แต่ถ้ารีบจริงๆก็ถ้ามีการประสานไว้เรียบร้อยเนี่ย เคสล่าสุดที่ผ่านมาก็คือ 1 วันก็เรียบร้อย แต่ว่าฝนว่ามันบีบหัวใจเกินไป อย่างน้อยขอสัก 3 วันทำการก็จะเป็นการดีมากกว่านี้นะคะ ถ้าเป็นคำแนะนำเพิ่มเติมก็คือว่าเมื่อท่านเดินทางจากต่างประเทศมายังเมืองไทยเพื่อที่จะดำเนินการให้การสอบสวน หรือว่าขออนุญาตเดินทางไปต่างประเทศใหม่นั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านต้องทำนะคะหนึ่งท่านต้องประสานวันนัดกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก่อน เพื่อที่จะให้ชัวร์ว่าในวันนั้นเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เจ้าของสำนวนหรือมีคนอื่นทำแทน เพื่อที่จะอำนวยความสะดวก แล้วก็เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะได้เตรียมสำนวนไว้ให้ด้วยนะคะ เพราะถ้าเป็นคดีเก่าๆแล้วมีการส่งเก็บแล้วเนี่ยอาจจะมีประเด็นในเรื่องของการเบิกสำนวนเพื่อเข้ามาตรวจสอบด้วยนะคะข้อที่2ก็คือควรที่จะเดินทางมาในวันเวลาราชการ และควรที่มาถึงเมืองไทยไฟก่อนเที่ยงนะคะ เพราะเมื่อท่านเข้ามาถึงที่สนามบินแล้วเนี่ยผ่านพิธีการตรวจคนเข้าเมือง แน่นอนว่าท่านไม่สามารถจะเดินออกไปเหมือนกับคนปกติทั่วไปได้ ท่านต้องถูกกักตัวไว้ก่อนเพื่อที่จะตรวจสอบข้อมูลว่าเอ๊ะทำไมท่านถึงไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้าออกประเทศได้โดยปกติ และเมื่อทราบถึงสาเหตุแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยก็จะนำตัวท่านไปส่งอย่างกรมบังคับคดีเพื่อให้การสอบสวน หรือถ้ามีการประสานไว้แล้วเนี่ยก็อาจจะอนุญาตให้ผู้ที่ประสานเนี่ยสามารถนำท่านไปให้การสอบสวนที่กรมบังคับคดีได้ โดยที่ต้องลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนนะคะว่าใครเป็นผู้นำพาไปพบเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ท่านใดยังไงบ้าง เพื่อทางตม.เนี่ยกลับมารีเช็คที่กรมบังคับคดีแล้วปรากฏว่าโอเคได้ดำเนินการถูกต้องตามที่แจ้งข้อมูลไว้ 3 ก็คือกระบวนการในการสอบสวนให้การต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เกี่ยวกับกิจการและทรัพย์สิน และการขออนุญาตเดินทางไปต่างประเทศนั้น สามารถที่ทำคราวเดียวกันได้เลยนะคะ และ 4 ท่านอาจจะได้หนังสือ อนุญาตให้เดินทางไปต่างประเทศ รวมถึงอนุญาตให้ ทำหนังสือเดินทางฉบับใหม่เนี่ยได้ภายในวันเดียวกันนั้น ถ้าเอกสารครบถ้วนนะคะ ซึ่งเอกสารที่จะขออนุญาตไปต่างประเทศนั้นแน่นอนว่าต้องเป็นเอกสารที่แสดงถึงเฮ้ยทำไมต้องอนุญาตให้ท่านกลับไปอยู่ในประเทศนั้นๆได้เนี่ยก็ต้องใช้เอกสารเช่นถ้าบอกว่าไปทำงานก็ต้องใช้สัญญาจ้าง แล้วก็ไปพักอาศัยอยู่ที่ไหน ก็ต้องมีพวกของสัญญาเช่า หรือต้องกลับไปดูแลครอบครัวที่เป็นชาวต่างชาติอันนี้ก็ต้องมีหนังสือรับรองมีทะเบียนสมรสหรือว่ามีเอกสารอะไรที่อ้างอิงได้ว่าทำไมต้องอนุญาตให้ท่านไปอยู่ในประเทศนั้นๆนะคะแล้วก็ในการอนุญาตเนี่ยจะมีช่วงระยะเวลาไว้เช่นอนุญาต3เดือน6เดือนหรือ1ปีดังนั้นเมื่อครบกำหนดระยะเวลาที่อนุญาตท่านต้องกลับมานะคะรายงานตัวและค่อยขออนุญาตไปใหม่ ในการขออนุญาตเนี่ยท่านต้องไปที่ประเทศนั้นๆด้วยเหตุผลอะไรก็ต้องเตรียมเอกสารและเอกสารที่เป็นภาษาต่างประเทศต้องแปลรับรองนะคะโดยอาจจะให้ที่สถานทูตไทยหรือว่าผู้ที่มีใบอนุญาตในการแปลเอกสารนั้นๆเป็นคนแปลรับรองมาให้ ไปก็คือถามว่ามีค่าใช้จ่ายอย่างไรบ้างในการที่มาให้การสอบสวนรวมถึงการขออนุญาตเดินทางไปต่างประเทศคำตอบคือไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะที่กรมบังคับคดีถ้าท่านเตรียมเอกสารมาพร้อมก็ทุกอย่างก็จะแล้วเสร็จได้ภายใน1วันแต่ยังไงเสียก็เพื่อไม่ให้บีบหัวใจก็ ควรที่จะเตรียมระยะเวลามาสัก 2-3 วันนะคะเพื่อที่จะ ให้มีความราบรื่นแล้วก็แน่นอนเพราะไม่บีบหัวใจแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินไปฟรีๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดเคยขออนุญาตทำพาสปอร์ตไว้ที่ต่างประเทศแล้วก็จ่ายเงินไว้เรียบร้อยแล้วแต่พาสปอร์ตออกไม่ได้เพราะว่า ติดในเรื่องของคดีล้มละลายเมื่อได้รับหนังสืออนุญาตจากเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ท่านสามารถที่จะเอาหนังสือฉบับนี้ไปติดต่อที่กองหนังสือเดินทางเพื่อที่จะรับพาสปอร์ตมาอาจจะได้ในวันนั้นหรือในวันการถัดไปก็ได้นะคะหรือถ้าท่านไม่ทันในเรื่องของที่จะรับพาสปอร์ตในเมืองไทยก็ขอให้เขาส่งไปยังที่อยู่ที่ต่างประเทศที่ท่านติดต่อไว้ได้เลยนะคะ พร้อมกันนี้ในวันที่เรามาให้การสอบสวนรวมถึงการขออนุญาตเดินทางไปต่างประเทศนั้นที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะดำเนินการต่อไปก็คือถ้าในกรณีที่ถูกหมายจับก็จะรายงานต่อศาลเพื่อที่จะเพิกถอนหมายจับรวมถึงถ้าเราถูกหยุดนับระยะเวลาในคดีล้มละลายเมื่อให้การสอบสวนแล้วเนี่ยก็ถือว่าให้ความร่วมมือกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ดังนั้นเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะรายงานต่อศาลเพื่อที่จะให้ยกเลิกคำสั่งหยุดนับเวลาซึ่งแน่นอนว่าต้องมีดำเนินการไต่สวนเปิดเผยเพื่อที่จะยกเลิกในเรื่องของการหยุดนับระยะเวลาการปลดจากการเป็นบุคคลล้มละลายซึ่งกระบวนการนับตั้งแต่ให้การสอบสวนกระทั่งไต่สวนเลิกการหยุดนับระยะเวลาล้มละลายเนี่ยอาจจะใช้เวลา 3-4 เดือนแต่อย่างไรเสียเนี่ยท่านสามารถที่จะเมื่อได้รับอนุญาตแล้วเดินทางไปต่างประเทศไปทำภารกิจของท่านต่อไปได้แล้วเมื่อถึงวันนัดท่านก็ค่อยกลับมาดำเนินการในเรื่องของการไต่สวนและในการไต่สวนเนี่ยดำเนินการเพียงแค่ครึ่งวันก็แล้วเสร็จค่ะ ดังนั้นหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพี่น้องคนไทยของเราที่อยู่ต่างแดนถ้าเจอปัญหาอุปสรรคแบบนี้อย่าตกใจอันดับแรกตั้งสติก่อนนะคะแล้วก็เรื่องนี้สามารถแก้ไขได้ภายในเวลา 3-4 วันเนี่ยก็แก้ไขสำเร็จถ้าท่านทำได้ถูกต้องตามขั้นตอนกระบวนการแล้วก็เตรียมข้อมูลมาให้พร้อมนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้สิ่งที่แนะนำคืออย่าหลบหนี ท่านกลับมาดำเนินการให้ถูกต้อง เพราะถ้าท่านกลับมาดำเนินการให้ถูกต้อง ท่านก็สามารถที่จะขออนุญาตกลับไปใหม่ แล้วเมื่อครบเวลาก็กลับมารายงานตัวและขออนุญาตกลับไปใหม่ได้ ท่านจะต้องอยู่ในภาวะการเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยอยู่ 3 ปี ดังนั้นบางครั้งว่าในระหว่างนี้เวลาแห่งการล้มละลายเนี่ยมันอาจจะเดินไปแล้วสักปีหรือปีครึ่ง ท่านก็กลับมารายงานตัวเพียงแค่ประมาณ 2 ครั้ง การแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ของท่านก็จะจบ แต่ถ้าท่านหลบหนีกลายเป็นอยู่ต่างประเทศผิดกฎหมาย แล้วถ้าท่านถูกจับได้ถูกนำตัวส่งกลับมายังประเทศไทย คราวนี้ท่านจะขออนุญาตไปเนี่ยฝนว่ามันเป็นเรื่องที่ ยากมากและอาจจะไม่ได้ซะด้วยซ้ำรวมถึงไม่ใช่เฉพาะตัวท่านเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบ คนไทยที่จะขออนุญาตไปในประเทศนั้นๆเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน ท่านติดขัดประการใดคนที่จะให้คำแนะนำกับท่านได้ดีที่สุดคือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ โดยเฉพาะเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เจ้าของสำนวนนะคะ แล้วก็เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ตามที่ฝนได้ไปพูดคุยมาเนี่ยขอบอกไว้เลยนะคะว่าน่ารักมากให้คำแนะนำดีมาก ดังนั้นท่านบอกไปเลยค่ะว่าท่านต้องการอะไรบ้าง และท่านไม่มีความรู้เรื่องนั้นจริงๆ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะบอกให้ท่านจดเลยค่ะว่าสิ่งที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้าง ถ้าท่านเตรียมมาครบตามนั้นเนี่ยกระบวนการก็จะไม่ยุ่งยาก กระบวนการในการให้การสอบสวนรวมถึงการขออนุญาตเดินทางไปต่างประเทศ ต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ที่กรมบังคับคดีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้ย้ำเลยว่าไม่มีค่าใช้จ่าย ท่านคือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ให้ข้อมูลอย่างดีเยี่ยมเลย ท่านไม่ต้องกลัวค่ะ ปัญหานี้แก้ไขได้ แล้วก็แก้ไม่ยากด้วย หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับคนไทยที่อยู่ในต่างแดนที่เจอปัญหานี้หรือกำลังจะเจอปัญหานี้ ก็ขอให้รู้นะคะว่าแก้ไขให้ถูกต้องอ๋อและรวมถึงคนไทยถ้าถูกพิทักษ์ทรัพย์หรือถูกคดีล้มละลาย แล้วคิดว่าจะไปเสาะแสวงหาโอกาสที่ต่างแดน แต่ติดขัดเรื่องนี้ ท่านอย่าทำให้เรื่องนี้เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิต ท่านสามารถจะขออนุญาตเดินทางไปต่างประเทศ เช่นถ้าไปทำงานเนาะถ้าท่านมีโอกาสในการที่ได้ไปทำงาน นั่นหมายความว่าท่านก็มีโอกาสที่จะนำเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว รวมถึงจัดสรรชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ได้ ดังนั้นอย่าไปกลัวค่ะ มีข้อสงสัยอย่างไร สามารถติดต่อไปที่กรมบังคับคดีเพื่อที่จะสอบถามข้อมูลกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เจ้าของสำนวนได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้เหมือนเดิมค่ะสำหรับฝนการให้การแบ่งปันที่ดีที่สุดก็คือการให้ความรู้ เพราะว่าถ้าเรามีความรู้เราก็จะรู้ถึงข้อจำกัดและความต้องการของเราว่าควรที่จะดำเนินการไปในทิศทางไหน และที่สำคัญหวังว่าคลิปนี้ จะมีประโยชน์ต่อคนไทยที่อยู่ในต่างแดน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ